จะเห่า มาเลยมาเลย ดูรถมา หยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย โอ้โห เป็นแถวเป็นแนวดูไอ้นวลเป็นอะไรอีกแล้ว โอ้ย ไม่ช่วยมาหรอกมาล้ม โอ้โหมาอะไรกันเนี่ย ไม่มากันเยอะอย่างนี้ฮะเดี๋ยว ไม่มากันเยอะอย่างนี้ หืม มาทำไมกันมากมายเนี่ย หืม มาทำไมกันมากมายเนี่ย อืม อืม ไปเลย อืม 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 อ่า อ่าทำไมเดินงั้นล่ะไอ้แดง มันไม่วิ่งอ่ะ นี่ นี่ ครับมาใหม่แล้ว ทำไมไม่ไป รถมาแล้ว มันเป็นไรนวล หืม พอแล้ว วิ่งมาเป็นยังไงมันล้มมันเป็นยังไงไรนวลฮะ อ้าวรถมาแล้วไอ้อ้วน วิ่งคาบไม่ได้ที่สักที ไปรถมาแล้วอ้วน อ้วนรถมาเห็นไหม พอพอรถมา อ้วนรถมาอ้วน พอแล้วลูก นู่นมีบ้านกันนะเอาไปให้พวกที่มันไม่มีบ้านกิน อ้าวไม่ชี้อย่างนั้นล่ะ หึไม่ชี้ไส้อย่างนั้นล่ะ